สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปออกงานกันครับมื้อนี้ออกงานมื้อแรก จะออกงานไปกับนี่ครับ เจ้ามักเทนกับฮีโน่เฮานี่ครับ เป็น 12 ล้อฮีโน่หัวนอก ออกงานก่อนครับ จอดมาโดนแล้ว เตรียมออกงานกัน เอาสิเอามักเทนไปยืดเส้นยืดสายกันนะครับมื้อนี้ เป็นงานตักเที่ยวครับ เที่ยว โอ้ ไอ้นี่ไว้ ฮะ บ่ เฮาไอ้ซับไฟไว้ อ่ะ ซับไฟ อ้าว ขยับแล้วครับ ขอโทษขออภัยครับ เมื่อกี้นี่ตอนเพิ่นขยับมัน มีคนโทรเข้าครับ โอ้ ปิดไฟนะ โชเฟอร์ครับ ไปด้วยกัน นั่นละ อยู่ตรงนั้นละ เห็นบ่ เป็นรูปไฟอ่ะ เป็นรูปไฟอ่ะนะ สวิตช์นั่นละ อยู่นั่นละ อยู่แผงอ่ะ เป็นสวิตช์กดอ่ะ ดีดข้างนะ ยังงงครับ ครั้งแรกว่าซั่น เออ นั่นละ นั่นละ ปิดแล้ว ครั้งแรกที่เพิ่นว่า จับแมคโครมาร์คเทน เดี๋ยวขึ้นข้างนอกก็ได้มั้ง เดี๋ยวขึ้นข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ในบ่ กลับปั๊บไปก็ได้ เคลียร์ดีก็ได้ เฮ้ย ตรงนี้ดิ เดี๋ยวจะปรับที่กันตรงนี้ครับ ให้พอได้ เอารถขึ้นกันตรงนี้ โอ้ย ฝุ่นครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมมาฟังดูก่อนดีกว่า โอ้โห ทั้งลมทั้งฝุ่นเลยพี่น้อง สุดยอด แม่นฝุ่นเยอะ ภาพอาจจะบ่นิ่งนะครับพี่ หลบฝุ่น เดี๋ยวซอยติดตามกันได้เลยครับช่วงนี้ จะเริ่มเฮ็ดคลิปแล้วครับ เพราะว่า เพิ่งจะได้ออกงานครับจะยืดเส้นยืดสายกันละมื้อนี้ เดี๋ยวเพิ่นออกไปยืดเส้นยืดสายก่อนหลังจากจอด เอามาจอดไว้นี่ก็เป็นเดือนกว่าแล้วครับ น่าจะเดือนกว่าแล้วล่ะตั้งแต่ ผมก็จำบ่ได้คือกันว่ามาช่วงใดเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับเขตนี้ งานชั่วโมง งานถมที่ครับ ทุกอย่าง จะไปคู่กันครับกับ เทรลเลอร์คันนี้แหละครับ สองล้อ วันนี้ผมยังบ่ทันได้ตักเลยครับให้เพิ่นตักให้คนขับเพิ่นตักอยู่ผมก็จะตักซอยกันแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ตัก ไปย้ายรถไปให้เฉยๆ เดี๋ยวรถทีมงาน แขนยังเหลี่ยมน้ำมันอยู่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่สายแตกจอด นานครับ บนว่าเมื่อก่อนนะครับแต่ก่อนสายแตกยังบ่ทันได้ล้างครับ อัดสายมาใส่แล้วครับบ่ได้อันนี้นะครับ ดินยังบ่ทันแน่นปานใดครับดินยังไงนี่อยู่ ขึ้นไสดิ ขึ้นเทิงก็ขึ้นเนี่ย ฮะ ขึ้นอยู่ทางก็จะขึ้นอยู่นี่ ปิดไฟอีกแน่นั่นไฟดวงเทิง เทิงแขน มันมีสองสวิตช์ อย่าไปครับ ขยับรถก่อน น่าจะ คันนี้ เพิ่งมาถึง หมาดๆได้กับคันนี้โอ้โห นี่ครับ ออกไปก่อน ขาต่ำแท้ เรียบร้อยครับ ขึ้นกันเรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานอีกครับ รอบหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ เจอกันนะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ